ยิ้มละลายใจ ส่องความสดใสห้านางเอกสาวจากดวงใจเทวพรหม เข้าเดือนพฤษภาคมแล้วท้องฟ้าช่วงนี้ก็ดูจะมืดครึ้มสลับกับมีแสงแดดที่ร้อนแรง ซึ่งต้องบอกว่าอุณหภูมิในประเทศไทยยังคงสูงปรึ๊ด ในบางวันใครว่าจะหายร้อนไม่มี ในวันที่ท้องฟ้าเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดี บางทีก็ทำให้รู้สึกไม่สดชื่นแบบนี้ สาม พลัส อยากจะพาความน่ารักสดใส สดชื่นที่เห็นแล้วหลงจนใจละลายแต่ไม่ทำให้ร้อน ไม่ทำให้เศร้าซึมเหมือนอากาศมาฝากกัน โดยความสดใสที่ว่านี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากห้านางเอกสาวน้องใหม่จากละครชุดดวงใจเทวพรหม ละครภาคต่อสุภาพบุรุษจุฑาเทพละครชุดสุดตราตรึงใจของใครหลายๆคนดังนั้นมาดูกันว่าท่านหญิงทั้งห้า จะน่ารักสดใสกันแค่ไหนแต่เตือนก่อนระวังอันตรายจากความน่ารักเด้อ ลออจันทร์ รับบทโดย จีน่า ยีน่า ซาลาส ขวัญฤทัย รับบทโดย ญดานริลญา กุลมงคลเพชร ใจพิสุทธิ์ รับบทโดย อุ้ม อิษยา ฮอสุวรรณ ดุจอัปสร รับบทโดย มิ้นท์ รัญชน์รวี เอื้อกูลวราวัตร พรชีวัน รับบทโดย พีพี ปุญญ์ปรีดี คุ้มพร้อม รอดสวาสดิ์